สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้ว เฉาก๊วยชากังไทยเฉาก๊วยชากังไทย ร้อนๆอย่างนี้นะครับร้อนๆอย่างเงี้ยมาครับมาครับเฉาก๊วยสมเด็จโมเดิร์นโฮมมาดื่มด่ำเฉาก๊วยให้เย็มชื่นปอดชื่นใจนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ทยอยออกไปโอ้ยไม่ใช่ทยอยเข้ามานะจ๊ะทยอยเข้ามาวันนี้พามาดูบ้านไซส์ M พิเศษนะจ๊ะบ้านไซส์ M พิเศษตัวนี้ถูกออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการเลิศเลิศค่ะเลิศเลิศ <laughs> มาแล้วนะครับเข้ามาดูกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดก็ได้ไม่กดก็ได้ก็แล้วแต่เธอ <laughs> วันนี้พามาดูบ้านไซส์ M แบบพิเศษหน่อยนึงครับตัวนี้เป็นบ้านไซส์ M ราคา 290,000 นะครับ 290,000 นะครับปกติแล้วก็จะอยู่ที่ 250,000 เนาะไซส์ M เริ่มต้นเนาะอยู่ที่ 250,000 นะ แล้วก็แต่บ้านหลังนี้ลูกค้าขอเพิ่มเติมระเบียงยาวๆไปนู่นเลยครับ ยาวไปเลยครับประมาณนี้เฉพาะตัวบ้านก็ปาเข้าไป6 เมตรกว่าด้านหน้าด้านลึกลงไปนะครับลึกลงไปช่วงบล็อกนี้ก็อยู่ที่ รวมกับตัวบ้านแล้วลึกลงไปก็อยู่ที่5 เมตรครับ5 เมตรครับ5 เมตรคูณ6 เมตรกว่าประมาณนี้6 เมตร 50ประมาณนี้ครับห้องข้างในลูกค้าก็ขอเป็นห้องโล่งๆยาวๆมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีเซ็ตซิงค์เคาน์เตอร์ประมาณนี้แล้วก็ ลูกค้า อยากได้แบบระเบียงใหญ่ๆยาวๆแบบคล้ายๆบ้าน XL ประมาณนี้ครับก็ตัวนี้ก็เหมาะ กับ เอาไป อยู่สองคนไปอยู่ไร่อยู่สวน ไปเป็นบ้านหลังที่สองของเราแต่ตรงเนี้ยลูกค้าสั่งไปให้ เขาเรียกอะไรล่ะพนักงานที่อยู่หน้าไซต์งาน ได้อยู่ครับประมาณเฝ้าหน้าไซต์งานอะไรประมาณนี้แหละครับก็ข้างในก็มีอุปกรณ์ตามที่ลูกค้าต้องการครับประมาณนี้ราคาอยู่ที่ 290,000 นะครับ 290,000 โอ้โหสีน้ำตาลสวยตัดด้วยเหลืองเป็นสีน้ำตาลออกวินเทจสักหน่อยนึงแล้วก็หัวเสาผมก็ใช้กระเบื้องตกแต่ง built-in ปกติทั่วไปครับประมาณนี้รับรองว่าเลิศเลอ perfect มาดูด้านหลังกันอันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้า นี่ก็จะเป็นด้านข้างครับด้านข้าง เนี่ยครับก็มี texture พอสมควรนะครับดูให้บ้านมันดูไม่ลงไม่เรียบอะประมาณดูแล้วก็ สนุกอะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังครับสำหรับห้องน้ำนะครับในห้องเราก็ทอยมันออกมาอีกเป็นประมาณเกือบ40-30 เซนครับตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับบ้านหลังนี้ก็มีระบบ หม้อตัดไฟแล้วก็สายกาวสายดินนะครับสำหรับระบบไฟฟ้า ใช้สายดินตอก1เส้นครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำก็ตอกอีก1เส้นเน้นความปลอดภัยครับอยู่อาศัยยาวนาน40ปี รับประกันโครงสร้างให้20ปีเลยครับประมาณนี้รับรองถูกใจแน่นอนอ่ะคงพาเดินดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนบ้านเลยก็แล้วกัน ตัวนี้ก็ด้านข้างตรงนี้ก็เห็นไหมครับเป็น ระเบียงยาวไปเลยครับยาวไปนู่นเลยยาวไปนู่นเลยแล้วก็จะออกแบบให้มันเป็น2 step ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น2เมตร2เมตรนะครับ2เมตรประมาณ2เมตร50คูณ ถ้าทำ2เมตรไม่ได้มันจะขนไปไม่ได้ก็เลยตรงเนี้ยระเบียงก็ เฉพาะตัวบ้านเอาก่อนเมื่อกี้ผมพูดผิดจากนี่ไปถึงเสาหลังบ้านก็อยู่ที่5เมตร50นะครับตัวระเบียงบ้านเนี่ยก็อยู่ที่2เมตรนะครับ ยาวไปมันเป็น2ชิ้นบ้านหลังนี้ขนย้ายมันมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะระเบียงเอามันไปต่อกันครับ ตรงนี้ก็2เมตรคูณ2เมตร50คูณ3เมตรครับเป็นม้านั่งยาวๆไปเลยครับส่วนตัวบ้านตรงนี้ก็เห็นไหมที่ยื่นห้องน้ำออกมาตัวบ้านก็ลึกลงไปประมาณ3เมตรครับบล็อก6คูณ3เมตรครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น2เมตรครับตัวนั้น2เมตรคูณ3เมตรระเบียง2ชิ้นนะครับเอาไปต่อกันครับ2ชิ้นเอาไปต่อกันครับเนี่ยก็มีม้านั่งยาว3เมตร3เมตรแล้วก็ตรงนั้น อยู่ที่2เมตรเห็นไหมครับม้านั่งยาวเลย เนี่ยประมาณเนี้ย เน้นปูกระเบื้องทั้งหลังนะจ๊ะเธอบ้านเนี่ยต้องทำให้มันหนัก ยิ่งหนักยิ่งแข็งแรง <laughs> ลมพายุเฮอริเคนมาฉันไม่กลัวรับประกันตั้ง20ปีอ่ะถ้ามันพังบ้านฉันได้เธอมาเอาหลังใหม่เลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นม้านั่งครับเห็นไหมม้านั่งก็ลูกค้าอยากได้แบบนี้แบบ ไม่รู้เหมือนกันหมายถึงว่าเวลาประชุมคนงานอะไรประมาณนี้ก็สามารถขึ้นมานั่งประชุมกันวางโต๊ะวางเก้าอี้ได้ประมาณนี้เนี่ยครับ สวยงามเหมือนกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วฝั่งทางนี้ก็จะมีปลั๊กไฟปลั๊กเมียรอผัว <laughs> ปลั๊กเมียรอผัวก็จะอยู่ตรงนี้นะเผื่ออยากกินเนื้อยงเนื้อย่างเผื่ออยากรอผัว กลับมา ชาร์จแบตแล้วชาร์จแบตอีกมันก็ยังไม่กลับมาอีกช่างมันเถอะเธอเขาไปนอนเลย <laughs> เข้ามาในตัวบ้านเลยแล้วกันก็จะเป็นบาน หน้าบ้านก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับบานเลื่อนลอนสเปนนะครับตัวนี้ที่ผมผลิตเองนะครับประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมเข้ามาในตัวบ้านก็จะโอ้โหโอโถงกว้างขวางน่าอยู่น่าอาศัย <laughs> ห้องข้างในก็ built-in ประมาณให้ดูสะอาดตาประมาณนี้ครับข้างบนก็เป็นฝ้าหลุมแบบ เล่นแวะเขาเรียกว่าเล่นขอบเห็นไหมครับเป็นฝ้าหลุมแบบ ห้องก็จะออกโทนแบบขาวๆออกสบายตาหน่อยนึงเห็นไหมฝ้าหลุมอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่เข้ามาโอ้โหกระเบื้องก็สวยมากเงาวับจับตาเลยนะจะเธอ กระเบื้องแผ่นใหญ่ดีครับแผ่นกระเบื้องตัวนี้ก็ประมาณ60 หรือ80เนี่ย80ครับ80คูณ80เนี่ยกระเบื้องตัวใหญ่เลยแล้วก็ติดลายกระเบื้องขาวกันเปื้อนครับตรงนี้เห็นไหมด้านล่างห้องก็จะออกโทนแบบ ตัดด้วยเทาครับลายไม้ตัดด้วยเทาประมาณนี้ก็สวยดีครับระบบน้ำระบบไฟก็ครบเซตหมดนะครับประมาณนี้ห้องก็จะกว้างๆโล่งๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยโอ้โห ถ้า ตั้งวงดัมมี่วงป๊อกเด้งเนี่ยโอ้โหได้หลายวงเลย 30 คนเข้ามานั่งเล่นได้เลย <laughs> ประมาณนี้ส่วนทางนี้ก็ลูกค้าขอเป็นเซตซิงค์เคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้เผื่อได้ล้างจงล้างจานล้างมือล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากล้างตรงนี้ก็จะเป็นตู้ซ่อนกิ๊กปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยจ้ะก็ประมาณนี้ครับเห็นไหมปูกระเบื้อง หมดเลยสามารถเก็บข้าวเก็บของได้สบายแท้ <laughs> นี่ครับเนี่ยห้องก็จะกว้างๆเนี่ยโอ้โหโลโอโถงโอถาง สบายเลย 290,000 แค่นั้นนะครับ 290,000 แต่ถ้า เอาระเบียงปกติธรรมดาก็อยู่ที่ 250,000 เหมือนเดิมผมก็ยังยืนพื้นตัวนั้นอยู่เหมือนเดิมถึงแม้มันจะขาดทุนนะแต่ไซส์ M ตัวนี้ผมพยายามจะยังอยู่ rate 250,000 4 ปีมาแล้วไอ้ 250,000 นี่ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> เนี่ยครับตัวนี้ลูกค้าก็ขอเพิ่มระเบียงบ้านมันก็เลยกลายเป็น 290,000 บาทไม่ถึง 300,000 เหมือนบ้านไซส์ M พิเศษเนี่ยครับอ่ะมาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็ผมพยายามจะทำให้ห้องน้ำมันกว้างมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยพื้นที่มันกว้างมากเลยอาบน้ำได้4 คนเลย4 คนเข้ามาแบบไม่ต้องแออัดนะครับ4 คนไม่ใช่ว่า4 คนแออัดนะ4 คนแบบสบายสบายถูกใจก็คบกันไป <laughs> อุปกรณ์ครบเซตนะจ๊ะพี่เบิร์ด <laughs> น้ำอุ่นก็มีให้นะจ๊ะพี่เบิร์ดช่องส่งช่องแสงนะจ๊ะพัดลมดูดอากาศนะจ๊ะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาไปอยู่เชียงใหม่หลังนี้เอาไป ไว้ที่ทรงที่สวนเลยนะจ๊ะพี่เบิร์ด <laughs> แล้วก็จะมีเก้าอี้สวรรค์ที่ฉีดตูดก็มีนะจ๊ะให้ครบเซตแล้วก็ราวแขวนผ้าเช็ดตัวนะฮะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าคนหล่อคนสวยอุปกรณ์ครบเซตโอ้ยกระเบื้องสวยมากกระเบื้องข้างล่างลูกค้าขอเลือกเป็นลายแบบหินขัดเขาเรียกว่ากระเบื้องลายมันหยาบนะเนี่ยหยาบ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 หน่อยนึงรับรองเธอไม่ลื่นแม้สบู่จะหล่นเธอก็สามารถก้มโค้งเก็บสบู่ได้สบายแต่ต้องระวังด้านหลังนะจ๊ะเธอ โอ้โหปูกระเบื้องจนสุดฝ้าเพดานเลยลายขนนกปุยสวยงามสง่า <laughs> วันนี้มาแบบกึ่งกึ่งกลางๆ <laughs> อารมณ์กึ่งกึ่งยุ่งเลยหลายวันมานี้ยุ่งอยากไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้เมื่อวานว่าจะไลฟ์สดตอนเย็นโอ้โหฝนเทลงมาเทลงมาให้บ้านสำเร็จรูป <laughs> เจิงน้องอะไรประมาณนี้ <laughs> เนี่ยก็ห้องน้ำก็กว้างขวางโอโถงก็แล้วกันครับสำหรับบ้านหลังนี้พอดีเดี๋ยวผมไลฟ์หลังนี้เสร็จแล้วผมจะไปไลฟ์ไซส์ L ไซส์ L <laughs> อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านไซส์ M พิเศษมีระเบียงยาวเนี่ยครับ 290,000 นะครับ 290,000 นะครับโอ้ยห้องกว้างมากเลยเนี่ย ถ้าใส่เตียง6ฟุตนะ ได้สองหลังยังมีพื้นสองหลังฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ยังมีพื้นที่ตรงกลางนั่งเล่นป๊อกเด้งได้ <laughs> ระบบปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเราก็มีให้ทั่วห้องเลยครับ1 2นู่นครับ3รูนะเราใช้3รูนะมีกาวมีสายดินนะพวกนี้เนี่ยนี่มีสายดินเนี่ยแหย่เล่นได้เลยครับเอานิ้วเด็กเอานิ้วแหย่นะครับ ไฟมันจะตัดทันทีเลยไฟตัดทันทีเลยครับระบบปลอดภัยมากเลยครับเนี่ย3แล้วก็มี4นู่นตรงนู่นข้างซิงค์เนี่ยครับประมาณนี้ก็โอเคนะครับก็อันนี้หม้อตัดไฟ63แอมป์นะจ๊ะ63แอมป์เน้น ปลอดภัยเลยนะจ๊ะเธอ โอ้ยสวยมากป้าหลุมแบบ ได้ใจอ่ะได้ใจอ่ะจะเอาแบบนี้โอ้โหเลิศมากโอ้โหผมชอบกระเบื้องห้องนี้มากเลยเห็นไหมลายกระเบื้องกับลายผนังเห็นไหมใกล้เคียงกันเลยเห็นไหม มันจะเป็นลายแบบคล้ายๆไม้อย่างเงี้ยแล้วก็ข้างล่างก็เป็น หินอ่อนคล้ายๆไม้มันไปด้วยกันได้สวยมากเลย สวยมากเลยโอเคนะครับก็สำหรับบ้านตัวนี้โอ้ยเมื่อย 290,000นะ290,000 <laughs> มาออกมาข้างนอกก็แบบ happy birthday เหมือนกันครับเนี่ยเห็นไหม happy happy เลยครับออกมาข้างนอกครับประมาณเนี้ยก็เนี่ย กระเบื้องเห็นไหมลายตกแต่งเนี่ยโอ้โหเลิศมากเลยนะจ๊ะเนี่ยก็ถ้าเหมาะสำหรับใครก็บอกได้นะครับผมดีไซน์ตามแบบบ้านนะครับ ตามแบบบ้านที่ลูกค้าต้องการพื้นที่ใช้สอยนะครับอยากได้แบบไหนเราสามารถเนรมิตได้ครับไม่ต้องห่วงนะครับอิตาเบียเนี่ยก็คือตามใจลูกค้าเลยแบบแปลนแบบบ้านเนี่ยครับตามใจลูกค้าเลยไม่ใช่ว่าเราอยากสร้างบ้านทั้งทีมีแต่ไปหาซื้อแบบเขามาเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้แต่ที่นี่เปลี่ยนแปลงได้หมดเลยอยากได้แบบนู้นแบบนี้ห้องนอนไว้ตรงนู้นห้องน้ำไว้มุมนี้อะไรประมาณนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตามแบบแปลนของเราได้เลย ประมาณนี้ส่วนมากเราไปสร้างบ้านเนี่ยเราส่วนมากเราได้เลือกจากแบบตัวนี้แบบตัวนี้ของนี่ของนี่ของนี่ไม่เคยออกแบบแปลนเองมีสมเด็จผมจะทักลูกค้าเลยออกแบบแปลนคร่าวๆมาให้ผมอยากได้บ้านแบบไหน จัดห้องนอนไว้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้เป็นระเบียงตรงนี้ทางขึ้นเราสามารถเลือกได้โอ้อยากขึ้นทางนี้นะคุณเบียร์หรืออยากขึ้นทางหน้าหรืออยากขึ้นด้านข้างฝั่งทางนู้นเราก็เลือกได้ครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเนี่ยเราต้องให้ลูกค้าเลือกครับต้องให้ลูกค้าเลือกตามใจลูกค้าเพราะว่าพื้นที่ที่ลูกค้าจะเอาไปตั้งเนี่ยก็คือลูกค้าจะรู้ทันทีเลยถ้ามาสั่งบ้านอ๋อคุณเบียร์ฝั่งทางนี้มันติดข้างบ้านฝั่งทางนี้มันติด รั้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็บันไดขอขึ้นทางนี้นะคุณเบียร์อยากได้บ้านบันไดด้านหน้าอีกหรือมีประตูเดินลงหลังบ้านเผื่อไปต่อเติมด้านหลังนี่ไงลูกค้าสามารถเลือกได้ครับเลือกสีบ้านเลือกแบบบ้านเลยแล้วก็เลือกลายกระเบื้องเลือกการ built-in ด้านใน ทุกหลังเราก็จะได้เลือกเองนะครับประมาณนี้ปลูกบ้านก็ต้องทำใจผู้อยู่ครับประมาณนี้โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไซส์ M พิเศษตัวนี้ราคา 290,000 นะไอ้ 250,000 ใหญ่เบ้อเลยก็ยังมีนะก็ยังขาดทุนดูดิ 250,000 เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วงามบะล่ำบะเหลือก <laughs> อันนี้ 250,000 ยังเป็นราคาเดิม <laughs> ถึงจะขาดทุนแต่ก็ยังเอาคงไว้เพื่อเป็นเอกลักษณ์สำหรับสมเด็จโมเดิร์นโฮมบ้านไซส์ M จะเอาแบบนี้ ครับเป็นไงครับสวยไหมครับอันนี้ก็ยังอยู่ใน rate 250,000 เห็นไหมผมออกแบบบ้านให้มันแบบตัวนี้มันหรูหลังอลังการเลยเห็นไหม ตัวนี้ไม่รู้ว่าอ๋อลูกค้าขอเพิ่มเติม กั้นห้องข้างในก็มีเพิ่มเติมมาบ้างครับประมาณนี้ถามว่าสุดใกล้เสร็จแล้วบ้านไซส์ M ตัวนี้โอ้โหหลังสูงเบ้อเลยนู่นนู่นด้านข้างผมใช้ลวดลายแบบ เลิศ กระเบื้องก็เลิศ สวยไหม บ้านมันจะเป็นกระเบื้องทั้งหมดละดูดิ ดูดิเสาหนาปึกๆเลยใหญ่ยังกับเสาโรมัน <laughs> เสากรีกโรมันเลย <laughs> มันใหญ่มากทั้งสี่เสาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบ้านไซส์ M โอ้ย เราลองเอาแปลนบ้านตัวนี้หรือถ่ายรูปบ้านหลังนี้แล้วไปให้ผู้รับเหมาตีราคานะผมกล้าท้าเลยเขาตีไม่ต่ำกว่า 300,000 ถึง 400,000 บาทนะบ้านหลังเนี้ยถ้าเขาจะทำนะ เมื่อวานเนี่ยลูกค้ามาสั่งบ้านไซส์ S มีดาดฟ้า ราคา 170,000 ที่ผมออกแบบใหม่ลูกค้าชอบมากลูกค้าเอาแปลนตัวนี้ก่อนหน้านี้ลูกค้าเคยเอาแปลนตัวนี้จาก Facebook ผมเนี่ยก๊อปแล้วก็ถ่ายเอกสารแล้วก็ไปเสนอ ไปหาผู้รับเหมา พี่แกบอกผมว่าไงรู้ไหมเมื่อวานเนี่ยลูกค้ามาเต็มเลยผมคุยกันพี่ก็บอกว่าผู้รับเหมาตีให้ประมาณ 400,000 300,000 กว่าถึง 400,000 บาท แต่มาสั่งกับผมอ่ะ 170,000 <laughs> ต่างกันไหมล่ะ ถามว่าเอาไปสร้างอยู่กับที่เนี่ยมันโอ้โหอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีดาดฟ้าเขาต้องตีราคาแพงอยู่แล้วทีเนี้ยนี่แหละครับก็คือผมมาตอบโจทย์ให้เราได้บ้านที่ราคาถูกแต่มีคุณภาพแต่มีความแข็งแรงอายุการใช้งานได้ยาวนานผมบอกเลยถ้าใครไม่เชื่อผมลองก๊อปปี้แบบผมนะครับจาก Facebook ที่ผมลงรูปแบบบ้านนี่แหละเอาไปเสนอเขาเลย เสนอเลยสร้างอย่างเงี้ยกี่บาท แล้วคุณจะได้คำจะไปพูดว่าอุ้ยทำไมสมเด็จโมเดิร์นโฮมเขาก็ทำเขายังทำได้เลยราคาต่างกันฟ้ากับเหว <laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาจะโกรธเอาประมาณนี้ให้เรานึกราคาไว้อยู่ในใจของตัวเราเองอ๋อครับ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 ราคาเนี้ยถ้ามันทำได้ถูกกว่าสมเด็จโมเดิร์นโฮมคุณไปจ้างเขาเลยไม่ต้องมาจ้างผม <laughs> ถ้าเขาแพงกว่าก็มาเลยครับมายังไงยังไงต้องได้มาหาผมเนี่ยเพราะว่าผมรู้อัตรา การตีราคาของผู้รับเหมาเนี่ยผมรู้ดี <laughs> กับที่เราสร้างบ้านแบบนี้ครับประมาณนี้เอาฝากไว้ด้วยนะครับบ้านไซส์ M เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดบ้าน ไซส์ L ต่อครับโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านไซส์ M พิเศษตัวนี้ระเบียงยาวๆถ้าอยากได้ก็บอกอิตาเบียว่าอิตาเบียอยากได้บ้านไซส์ M ระเบียงยาวๆโอเคนะครับ โอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่หนึ่งครับเจอกันครับบ๊ายบาย